สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่ค้าไข่ไก่สุดทนปล่อยโฮร่ำไห้โดนกรมการค้าบุกจับพรั่งพรูสิ้นหวังกำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ขณะนี้เมื่อสรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกรข่าวได้เผยช่วงนาทีที่กรมการค้าภายในบุกจับแม่ค้าขายไข่ไก่ตลาดประชานิเวศเนื่องจากขายแพงเกินสมควรพบเบอร์ศูนย์ฟองละสี่บาทแปดสิบสตางค์แผงละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทไข่เบอร์สามฟองละสี่บาทส่งตำรวจดำเนินคดีมีโทษสูงสุดจำคุกเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาททำเอาแม่ค้าไข่ไก่คนดังกล่าวนั่งกุมขมับร้องไห้พรั่งพรูด้วยความสิ้นหวังตามรายงานระบุว่าร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในร่วมกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมชุดเจ้าหน้าที่ของกรมออกตรวจสอบเรื่องร้องเรียนจากประชาชนผ่านสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าเกี่ยวกับการขายไข่เกินราคาที่ตลาดประชานิเวศหนึ่งกรุงเทพมหานครจากการตรวจสอบพบว่ามีแผงขายไข่ไก่จำนวนหนึ่งร้านจำหน่ายไข่ไก่ราคาสูงกว่าร้านอื่นในตลาดเดียวกันและแพงกว่าตลาดอื่นๆเช่นไข่ไก่เบอร์ศูนย์ฟองละสี่บาทแปดสิบสตางค์เบอร์สามฟองละสี่บาทซึ่งไข่เบอร์ศูนย์แผงละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทไข่เบอร์หนึ่งแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทไข่เบอร์สองแผงละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทไข่เบอร์สามแผงละหนึ่งร้อยสิบบาทจึงแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา ยี่สิบเก้า ของพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและได้ดำเนินการส่งเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีแล้วเมื่อแม่ค้าไข่ไก่สุดทนปล่อยโฮร่ำไห้โดนกรมการค้าบุกจับพรั่งพรูสิ้นหวังเธอนั่งกุมขมับร้องไห้บอกว่าไม่เอาแล้วเลิกขายแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันข้างๆอธิบายว่าราคาไข่ไก่ให้เป็นไปตามที่กระทรวงพาณิชย์ตรึงราคาไว้และบอกว่ามันอาจจะไม่ผิดก็ได้อย่าเพิ่งซีเรียสแต่เจ้าของร้านตอบกลับว่ามาทำแบบนี้มันก็บั่นทอนเราอยู่แล้วไม่เอาแล้วขายแล้วเป็นแบบนี้ไม่เอาแล้วทั้งนี้แม่ค้าร้านข้างๆที่เห็นเหตุการณ์จึงพูดขึ้นว่าคนทำมาหากินก็โดนเบียดเบียนแล้วจะไปเหลืออะไรไหนจะภาษีอีกก็มาเบียดเบียนแล้วจะไปเอากำไรตรงไหนด้านเจ้าหน้าที่ของตลาดรายหนึ่งบอกว่ามาอย่างนี้ตลาดประชานิเวศแย่เลยยิ่งคนไม่เดินมาอย่างนี้แย่เลยไม่ให้โอกาสผู้ค้าเลยเหรอด้านร้อยตรีจักราระบุว่าสินค้าไข่ไก่กรมการค้าภายในได้ประชุมหารือร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่สมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่รายย่อยภาคกลางสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคใต้สมาคมผู้ผลิตผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่ สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่แปดริ้วสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ชลบุรีสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่รุ่มน้ำน้อยผู้ผลิตรายใหญ่กรมปศุสัตว์และสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้รับความร่วมมือจากผู้เลี้ยงไก่ไข่ตรึงราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มคละขนาดที่ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายอีกทั้งกรมและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศได้ออกตรวจสอบสถานการณ์ราคาสินค้าตามนโยบายของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ได้กำชับให้ติดตามสถานการณ์การจำหน่ายสินค้าโดยเฉพาะสินค้าอาหารและสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้มีการฉวยโอกาสจำหน่ายในราคาแพงเกินสมควรเพราะจะกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนผู้บริโภคโดยหากประชาชนพบเห็นการขายสินค้าและบริการที่ไม่เป็นธรรมสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศและมีเจ้าหน้าที่พาณิชย์เจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศติดตามดำเนินการด้วยและผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ